ตามประสาแม่
ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มมั้งใช่ปะ
เฮ้ย
ดูก่อนสามทุ่ม คนเริ่มปิดแล้วอะเขาเริ่มปิดร้านกันหมดแล้วอะ เออแล้วก็จะมีแบบตอกซอกซอยให้เดินไปทางโน้นทางนี้อีกเยอะแยะ เนี่ยสองข้างทางไปเหอะ
นี่เดินทั้งวันก็ไม่หมด
เออเดินทั้งวันก็ไม่หมดนี่เดินมากี่วันแล้วสามวันแล้วเนี่ย
แต่วันแล้วเดินไปถึงไหน
เออสามวันแล้วยังเดินไม่หมดเลย
น่าจะอยู่ได้เดือนหนึ่งไง
มีไดโซด้วย แต่ไดโซที่นี่อ้าวนี่ไงนี่ไงออนคาววะดูปะ ตรงนี้มีทั้งซูรุฮะมีทั้งไดโซโอ้ไดโซสามชั้นเลยนะ สองสามสี่เลยนะ
อืม
เออ ถนนยาวมาก
แต่ปิดร้านปิดกันแล้วพรุ่งนี้ชวนป้ามามาเดินอย่างเงี้ย
เออแต่ร้านมันจะปิดหมดแล้วอะเสียดายจังรู้สึกมาสองวันนี้ร้านจะปิดหมดเลย แต่ว่าซอยเนี้ยกาชาปองเยอะเนี่ย สามร้านแล้วที่เดินเข้ามา
เอ้า
เนี่ยห้างเฮิงอะไรมันปิดหมดแล้วอะ ยูนิโคกับ จี ยู อ้าวปิดไปแล้วปิดไปแล้วฝั่งหนึ่ง
คิดว่า
อดเข้าเจออีกแล้วร้านนี้ค่ะร้านที่สี่แล้ว เยอะมาก หลายร้านมากแต่ร้านนี้ร้านใหญ่เลย ร้านใหญ่ มีร้านเกมด้วยปะแล้วเข้าไปดูเปล่า
ได้ปะ
อ่ะ ดูร้านเกมหน่อย เวลาดูทางนะลูก โอ้ ถูกไหมเอ่ย เมื่อวาน
เฮ้ย
ถูกไหม
อ๋อแต่ตัวไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยพันสองเอง ฟีฟ่า หกหนึ่งสองสิบสอง
ยังมีต่ออีกโดมนึงอีก ไม่หมดง่ายๆเลยแถวนี้ เยอะมากอุ้ยมีเคสซิฟายด้วย
เรื่องเรื่องคือมีมีน่าจะมีสักสองซอย <laughs> แบบเดินไปเดินกลับได้
โคตรโคตรเจออีกแล้ว คูชิคัตสึร้านนี้เจอสามร้านแล้วแถวฝั่งนี้มันเหมือนเป็นพวกแบรนด์เนมหรือเปล่าเนี่ยมันมีกุชชี่มีแชมเปี้ยนมี เมื่อกี้อะไรวะแท็กฮอยเออร์อะไรพวกเนี้ย คือแบบเยอะ เป็นแบบคล้ายๆกับออนนันนะมีอะไรอีกอะ เยอะอะสวอชอะไรพวกเนี้ย New Balance เป็นแบรนด์หน่อยซอยอื่นมันจะไม่ไม่ค่อยเป็นแบรนด์จะเป็นร้านแบบร้านคนทั่วไปแต่ร้านไอ้ซอยนี้มันจะเป็น
สวัสดีค่ะยัง
อันนี้มีห้างไดมารูอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าใช่ไดมารูที่อยู่กับพาโก้หรือเปล่า น่าจะใช่อยู่นะแต่เนี้ยมันปิดหมดแล้วอะเสียใจจังเลยยังไม่สี่ทุ่ม ยังไม่สี่ทุ่มเลยอะปิดหมดแล้วอะ เดี๋ยวต้องเดินกลับแล้วประเด็นอะไกลมาก คืออยากมาดูว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเดิน
ปลาตายอยู่นะ
นี่ไงพาโก้ แสดงว่า เราต้องเดินกลับมาอีกค่ะ
ตลาด
พูดตลอดทางเลยเด็กอะไรเนี่ย
คืนนี้ก็ไม่หลับ
เด็กอะไรเนี่ย เด็กอะไรเนี่ย โอ๊ยแต่ละ คนนี้ทำอะไร จับโปเกมอน
นี่ดูดูมาถ่ายรูป
มาจับถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ
ถ่ายถ่ายหน้าโปเกมอน
ไหนโปเกมอน จับโปเกมอนนะโปเกมอน
ดูก่อน
มาแล้วร้านที่รอคอย
เดี๋ยวเราไปดูแล้ว
รอคอย รอคอ
พอละพอละ
วาจาค่ะ ระวังหลงลูก คือมันเยอะมาก เยอะแบบเยอะ เยอะ เยอะมากๆเลยอะ แล้วมีชั้นบนด้วยนะ ตายแล้ว โห เยอะมาก เยอะจริงๆ นี่เป็นร้านกาชาปองที่เยอะที่สุดในชีวิตแล้วที่ไปมา เยอะมากๆ แล้วของแบบน่ารักด้วย แบบดูสีสันดูดิ สดใส โห คือดูไม่หมดอะ เยอะ อะไรคือเนื้อย่าง แล้วดูอันนี้ปอกออกมา เป็นส้ม เป็นมะนาวข้างใน นี่มีมาม่าด้วยไอเนี่ย มาม่าเนี่ย น่ารักมากอ่ะ นี่นี่นี่ อันนี้น่ารักมาก กาชาปอง มาโอซาก้าก็ต้องทาโกยากิ มีที่เป็น lunch box ดูไม่หมดจริงๆ โอ้สุดร้านแล้วดีใจจัง อุ๊ยมี อี ที ด้วย อี ที น่ารัก มีสไปซ์ด้วย นี่อันนี้อะไรชินคันเซ็น สนใจอะไรไหมคะ
ไม่
เยอะมาก มี Care Bear วินี่น่ารักอะกระเป๋า
มีว่าใจ
สี่ร้อยเยนเท่ากับอะไร สี่ สี่ สามสิบสอง ร้อยยี่สิบ ว่าจะเอาอะไรไหมคะ เอาอะไรไหม อันนี้อะอะไรก็ไม่รู้อะ อะไรก็ อันนี้น่ารักจังเลย เรามาแลกเหรียญตู้นี้นะคะ ใส่ไปแล้วเดี๋ยวตังออกมา นี่ แลกมาพันสี่ นะบิดค่ะ บิดข้าง บิดไปทางนี้ อ่ะ ไหนดูดิ ไหนมาดูหน่อย ตัวอะไรวะ วิเสียอะไรอะ
ชมพู
ถามเขาว่าสนใจไหน เขาบอกสนใจทุกอย่างเลย กดหมดก็คือล้มละลายไปเลย ไม่ต้องกลับไทยแล้ว มี bubble ด้วย
เออ
bubble อันนี้คืออะไรอะ คอนเน่หรือเปล่า เหมือนคอนเน่เลย นี่เป็นพวกของกินบิสกิต เยอะจนตาลาย อุ๊ย อันนี้มาม่า มีมาม่า เมนทอส เมนทอส
ทำไมมีแต่ก๊อตก๊อตอ่ะ
นี่นี่นี่แหวนธรรมก๊อตธรรมก๊อต
มากก๊อต
ธรรมก๊อตมาม่าอยากได้สี สีฟ้าได้ปะได้ปะสีฟ้าปะดูดิ เฮ้ย สีฟ้า เอ้ย ฟ้าหรือเขียววะ ฟ้าหรือเขียว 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 โอ้ยแกะไม่ออก เดี๋ยวก่อน อุ้ยได้สีเขียว ธรรมก๊อตแหวนธรรมก๊อตน่ารักปะ นี่ แหวนน่ารัก อุ้ยมี มีเป็นเหมือนแบบแพ็กเกจมาด้วย ดูมันมีกลไกด้วยนะ แบบกดกดกดแล้วหมุนหมุนหมุนหรือเปล่าเนี่ย น่ารักดีไม่เอาเหรอ นี่อันนี้มีไฟด้วย เอาไหม ไฟฉาย เนี่ยมันเป็นไฟบีบแล้วมีไฟ นี่ได้มาแล้ว เป็นพวงกุญแจแบบ เนี่ยลายเนี้ยน่ารักดีแล้วก็บีบปุ๊บ นี่ไง เออ น่ารัก ทำอันนี้ก็น่ารักดูดิ Toy Story ฝั่งนี้จะเป็นดิสนีย์ละ เออ ปีเตอร์แพนน่ารักอ่ะ นี่ลูกชาย อันนี้ก็น่ารักเป็นกระเป๋า อันนี้อะไรเครื่องจักรเหรอ อันนี้มันคือของโปรดฉัน จะซื้อคงไม่ได้ซื้ออะค่ะ มีป๊อปคอร์นดูหนัง มันเยอะมากจริงๆเธอ มีคาเฟ่ด้วย เข้ามาแป๊บเดียวค่ะ พันที่สองแล้วค่ะ สองพันค่ะ จิวสจวต เร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ห้าพันเลยนะ เอ้ย ห้า เออ มาแล้ว สีอะไรอยากได้สีอะไรว้าย
เดี๋ยวจ่ายให้ไปดู เดี๋ยว
สี ว้าย สีเทาน่ารัก อุ้ยอยากได้สีนี้พอดีเลย ไม่อยากได้สีนี้พอดีเลย เออ นี่ น่ารักมาก มันเอาไว้แบบว่าห้อยกับกระเป๋าอีกทีนึงดิ โคตรน่ารักเลย ขนาดนี้สี่ทุ่มแล้วค่ะ ปิดกันแทบจะหมดแล้ว เหลือแต่แค่แบบ ที่มันขายแบบทั่วๆไปอ่ะ คือไอ้พวกช็อปที่เป็นแบรนด์เป็นอะไรเงี้ย ปิดหมดละ ทุกอย่าง
ไม่ไม่กิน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 ไม่
ตอนนี้เราขึ้นมาที่ เออเราเข้ามาที่ Shinsaibachi-Suji เมื่อวานนี้เรามาตอนมันแบบสามสี่ทุ่มมันก็จะปิดหมด วันนี้ขณะนี้เวลาประมาณสักสี่โมงเย็น คนเยอะนะ คือเดินเดินเห็นตรงโกริโกะคนเยอะมาก แต่พอเดินเข้ามามันก็หลวมๆแหละ ไม่ได้คนเยอะขนาดนั้น วันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีอะไรให้เราช้อปปิ้งบ้าง ร้านรวงก็ยังเปิดห้าง Parco กับ Daimaru มันจะอยู่แถวๆนี้ ตอนที่เราดูใน map เราคิดว่าแบบเฮ้ยต้องนั่งรถไฟไปกว่าจะถึงอะไรเงี้ย เราเราเราพักอยู่ตรงเอ่อกุริโกะใช่ไหม คิดว่าจะต้องแบบนั่งรถไฟไปกว่าจะถึง Parco กับ Daimaru แต่จริงๆแล้วมันสามารถเดินแบบเดินยาวๆนู่นไปตรงนู่นได้เลย มันจะอยู่แบบแทบจะสุดนู้นอะสุดถนนอะก็คือเดินมาแบบเพลินๆ อันนี้คือร้านที่เราเข้ามาเมื่อวานนะ ใหญ่มาก ใครที่แบบชอบกาชาปองอะมาร้านเนี้ยเยอะมากๆมีสองชั้น แต่ตอนนี้ว่าจะไปดูแบบนิวบาลา ตอนนี้เราเข้ามาที่ เอ บี ซี Mart มีความปุย <laughs> น่ารักเนาะดูดิ แบบแบบมันจะแบบแฟชั่นน่ารัก หมื่นเก้า ตรงนี้ถึง Daimaru แล้ว แล้วตรงนี้เป็น New Balance อยู่ตรงข้ามกันเลย ทำไม New Balance ดูหรูหราจังเลยอะไม่กล้าเข้าเลยกู อ่ะ มานี่ปะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นเก้าห้าง Daimaru นะคะ ขึ้นมาปุ๊บจะเจอนี่เลย อ๋อ มันข้ามไป Parco ได้เลย โอ้เขายังชั่ว เมื่อกี้ขึ้นบันไดเลื่อนมา เหนื่อยมาก
เฮ้ยมีทานจิโร่
นี่ ใช่ทันจิโร่เปล่า ตัวอะไร
ทาจิโร่
เขาบอกทันจิโร่แม่ก็ไม่รู้จัก ไปเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าลูก
หรือเปล่า
ไปเราเข้าไปดูข้างในไป
หรือว่าตอนนี้
เร็ว
ชื่อมันคุ้นๆนั่นอะ
นี่ One Piece
แมวอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ชันชันบิกาจู
ชั้นนี้ One Piece ก่อน เดี๋ยวค่อยไปปิกาจูต่อ นี่มันก็จะมีแบบของขายอุ้ยมีไอ้นี่ด้วยดราก้อนบอล ดราก้อนบอล อันนี้คืออะไรอ่ะ ไพ่เหรอ ไพ่หรือเปล่า อ่ะ ไปดูต่อ ยังมี One Piece ด้วย
คืออะไร นี่ไงมีป้ายวันพีด้วย
หิวน้ำ เออนี่โซเอาแล้วอะ
นี่นี่ไงคนนี้ คนที่เก่งที่สุด
นารูโตะ ใช่ปะ ใช่นารูโตะไหม
ไหน ตัวไหน
ก็คนนี้แหละเขาเรียกนารู นี่
สามสี่ห้า
แต่ว่าอันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กๆจิ๋วๆยังแบบไม่เข้าไม่ถึงเท่าไหร่ อ่ะไปไปดูโปเกมอนล่ะ เดินออกไปค่ะ นี่ถ่ายรูปกันนี้ก่อน ถ่ายรูปกัน อันนี้ อะไรวะ เนี่ย เนี่ย นี่นี่นี่ไงโปเกมอน นี่ไงโปเกมอน มีโปเกมอนคาเฟ่ด้วย นี่มีที่ให้ถ่ายรูป ว้าว มีเกะอุ้ยมันใหญ่อยู่นะ มันใหญ่อยู่นะ มีแต่ว่าต้องจองคิวหรือเปล่า วิเวลาดูดิ อันนี้อะไรอะ่ะ ไปกดดิ ทำไมเขากดได้ ไปกดดิ แถบนี้เปล่า แถบ มันคืออะไร อ๋อ นี่ ทำไมกดไม่เห็นได้เลยวะ ชั้นหก งงมากเลยไม่รู้สรุปมันอยู่ชั้นอะไรกันแน่แต่ว่าไอ้ character เยอะมาก อันนี้อะไรอ่ะ character นี่มีเลโก้ด้วยเออชดาเขาว่าน่าจะใช่นะ เพราะมันมีเลโก้อยู่แถวนี้ มีไอตัวนี้ชื่ออะไรนะ มีกอซิล่า
แต่มันไม่เห็นเขียน Nintendo เลย
อะไรวะจะเจอไหมเนี่ยวันนี้ อ่ะเดินวนๆเฮ้ยนี่มีชินจังด้วย มีกอซิล่า วิอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น่ารักจัง มีชินจัง ไปไหนแล้วอะ อ้าว เดินเข้าไปในเลโก้ค่ะ <laughs> เดินเข้าไปถ่ายรูปในเลโก้เฉย ไม่มีการแจ้งก่อนด้วยนะ นี่ที่นี่มันมี Pop Mart ด้วยแต่ว่ารู้สึกว่า Nintendo จะไม่ได้อยู่ที่นี่นะเพื่อนบอกมันอยู่ตรงอูเมดะเป็นแบบอีกสถานีหนึ่งแล้วดูรีวิวมาจากไหนวะว่ามันอยู่แถวนี้ แต่ว่ามาที่เนี่ย character ก็จะเยอะมากๆตอนนี้ไม่มีละ เป็น feel แบบอุด้งแล้วก็เลือกท็อปปิ้งเอง
ไม่กินไม่ได้
นี่จะเป็นแบบนี้เออ อันนี้ก็หยิบของที่เราต้องการเข้าไป
นี่ไก่ใช่ไหม
อันนั้นปูอัดเหรอ
ไก่
Fish paste
อ๋อโอเค
อ่ะต้องมาสั่งสั่งราเมงก่อน แล้วค่อยเติมนั่นเติมนี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ข้าวหมูอะ number one number two
จะค่อนข้างยากนิดนึง
medium
โอ้ยเนี่ยเนี่ยก็บอก number เขาไปว่าจะเอาอะไร แล้วก็ จะมาโซนนี้นะคะ
ไม่เป็นไร
ก็ค่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆแล้วก็จนมาจ่ายตังค์ จะเอาน้ำอะไรเปล่าวิวาจาไม่ได้
ไม่รู้
อ่ะสำเร็จแล้วอันนี้อะไรอุด้งไข่
อืม
ชามใหญ่อยู่นะมันมี
โจ้มาถือนี่ไปให้รอบนึงก่อน
เล็กกลาง แล้วเดี๋ยวเราก็มาเอาน้ำตรงนี้ เพราะว่าน้ำอัดลมหมดพอกินเสร็จแล้วก็มาเก็บถาดเอง